หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังภาพใจย้ำเตือนฝันไม่เลือน แต่คงต้องรอ
สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียา เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ เช้านี้โหวตกันยัง ครับ เข้าไปโหวตก่อน โหวตให้ลูกสาวก่อน ก็วันๆคะแนนพุ่งกระฉูดดีเหลือเกิน ก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะที่เข้าไปโหวตให้น้องต้นข้าว แล้วก็กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขง เออ ตอนนี้ถ้าติดตามข่าวข่าวเนาะวันนี้ก็เมื่อวาน ไม่รู้ว่าน้องมีงานปิดหรือเปล่า หรือเตรียมอัดเสียงก็ไม่รู้ ก็ไม่มีงานนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มี วันที่สิบเจ็ด หรือดูสายๆอีกครั้งนะครับ แต่เท่าที่ทราบที่ไม่มีก็จะมีวันที่สิบแปดเลยสองงาน นะครับ ที่ปทุมกับที่นครปฐม ก็เดี๋ยวรายละเอียดพรุ่งนี้ ให้ผมดูชัดเจนก่อน แล้วก็จะมาเข้ามาบอกพ่อพ่อแม่แม่ ช่วงนี้เรา เอ่อ ตัวแทนหมู่บ้านเขาก็กำลังซ่านนะ ยังไม่หยุดเนาะ ก็จะฟ้องละแหลกลานแหละเขาบอกเขาจะฟ้อง แต่เข้าไปคอมเมนต์ดุเดือด ก็ดีเหมือนกันนะ ผมว่าอยากให้เขาฟ้องอ่ะ เราจะได้รู้ เห็นเป็นตัวอย่างสักคนเถอะว่า ไอ้คนที่โดนฟ้องเนี่ย มันใช่ เอฟ ซี ตัวจริงของน้องไหม หรือว่ามันเป็นใครแอบแฝงเข้ามานะครับ ที่เข้าไปคอมเมนต์เขา มันใช่ เอฟ ซี เราไหม เพราะว่าน้องก็เตือนอยู่ตลอด ถ้าใช่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เพราะเตือนกันแล้วบอกกันแล้ว ก็ไม่ฟังนะครับ ไอ้พ่อรูปหล่อเขาก็เลย จะต้องฟ้องแหละ แต่ก็ดี มันจะได้เป็นการยืนยันว่ามัน เอฟ ซี ของ เอ่อ ในกลุ่มเราไหม ของต้นข้าวไหม นะครับ หรือว่ามันเป็นไอ้ เอฟ ซี ของใคร ที่เข้ามาปั่นไหมอะไรไหมมันจะได้รู้ชัดเจนนะครับ ก็ เราก็ไม่ว่ากันละเพราะว่าถ้าไปว่าเขาอย่างนั้นก็สมควร นะครับที่จะต้องโดนจัดการ เออที่จะต้องโดนจัดการโดนฟ้องร้องอะไรไป แต่อยากรู้แค่นั้นแหละว่า ให้มันฟ้องจริงๆสักทีเถอะ อย่าเป็นหมาเห่าใบตองแห้ง มันอยากผมคนเฒ่าแล้วก็ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็คงอยากรู้นะ ว่าจริงๆแล้วมันคือใครไอ้ที่ จะเข้ามา <coughs> คอมเมนต์ให้เขาด่าหัวด่าอะไรลามปามไป ทั่ว แต่มันไม่เกี่ยวกับตัวน้องอยู่แล้วเพราะน้องก็ประกาศบนเวทีเอาไว้ชัดเจนหลายงานแล้วนะครับ ประกาศบนเวทีไว้หลายงานแล้วว่าอย่าตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร หรือก็ ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใครอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็บอกว่า ไม่คิดต้องการที่จะไปแข่งกับใคร ไม่ขอเป็นที่หนึ่ง เออ ตรงไหนแต่ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะครับ ก็สองวันก็ดีหยุดพักนะครับเมื่อวานนี้ไม่มั่นใจนะผมว่า เขาเอ่อช่วงนี้น้องก็ประกาศอยู่เรื่อยว่าอาจจะมีอัลบั้มใหม่อะไรออกมาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เราคอยดูฮะ เพราะว่าเอ่อ เจ้าของหมู่บ้านเขาก็บอกเขากี่วันวะเล่ เล่แสนวิวหรืออะไรเนี่ย <laughs> ก็ยอดมหาศาลเลย แสนวิวนี่เห็นนี่หมูว่ามันทั้งหรือใครว่าว่า ว่ามันทั้งเม้มเข้าไปด่ากันด้วยหรือเปล่าอะไร <laughs> มันถึงเป็นแสนวิว นะครับ แต่ก็รอดูว่าเออเมื่อวานไม่รู้พี่กีตาร์เขาออกมาเนาะกี่กี่วิวก็ไม่รู้เห็น ในเฟซของเราก็ตามเชียร์กันสนั่นว่าให้ช่วยกันเชียร์พี่กีตาร์คนที่ดีกับเราก็เราก็เชียร์ นะครับ ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตัวจริงของเรานะครับก็ฝากว่า อย่าไปนั่น เลื่อนเลื่อนผ่านไปนะ ไอ้ ที่เขา หิวแสงอะไรต่างๆไอ้พวกเปรตที่ <laughs> มาขอมาเกาะส่วนบุญของน้องอะไรต่างๆนี่เราก็ อย่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมัน คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ อืม ก็ต้องช่วยปกป้องทั้งน้องทั้งเอ่ออันนี้แหละครับทั้ง เอฟ ซี ของเรานะครับก็เตือนกันแบบที่น้องเตือนนั่นแหละ พักสองวันก็ดีนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย น้องไม่รู้ว่ายิ้ม ยิ้มกี่ครั้งอะไรต่ออะไรนะครับ ขอบคุณไม่รู้กี่ร้อยครั้งวันวันหนึ่ง ยิ่งถ้าวันไหนถ่ายรูปเนี่ย มือแขนไหล่นี่แทบจะยกไม่ขึ้นแต่เป็นคนเฒ่าคนแก่แบบรุ่นเราเนี่ย ไม่ไหวแล้วยกมือไหว้เฉยๆก็ไม่ไหวแล้วในช่วงถ่ายรูปนะครับ อ้าวพอจะเข้ามาก็ต้องขอบคุณก่อน ยกมือไหว้ขอบคุณ เตะท่ายิ้มนะครับแล้วก็ขอบคุณในตอน เอฟ ซี ออกไป ก็อยู่อย่างเงี้ยวนเวียนอยู่ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ในการยกแขนเนี่ย ต้องไหว้ต้องเตะท่าอะไรต่างๆนะครับ ทำหยิกแก้มมั่งอะไรมั่ง ก็ ยิ้มจนเหงือกแห้ง <laughs> ก็น้องก็ได้พักแหละได้พักแล้วสองวัน ครับก็เตือนกันนะครับ เอฟ ซี เราก็อยู่เฉพาะส่วนเราแล้วกัน นะครับ ก็อย่าไปอะไรมัน อย่าไปสะกิดไป ผีบ้าผีบออะไรก็มันเขากำลังเป็น มันเหมือนหมาบ้าเนาะหมาบ้ากำลังไอ้นั่น อยู่ไม่ได้คือว่า น้ำตาของ ต้นข้าวที่มันหยดลงมาเนี่ย มันเหมือนกับกองไฟอะนะ มันเหมือนน้ำมันที่ราดลงไปในกองไฟที่เผาผลาญไอ้ ไอ้เปรตขอส่วนบุญเนี่ย <laughs> ใจมันร้อนรุ่มอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันทุรนทุรายอยู่แล้วจากการที่ ออกมาเห่ามาหอนมาขอเป็นเปรตขอส่วนบุญอยู่ ที่ทำให้ลูกสาวของเราถึงกับร้องไห้เนี่ยนะครับน้ำตาไหลเนี่ย มันก็เหมือนกับ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่แรงที่สุด ที่กำลังไป เอ่อราดรถบนกองไฟที่กำลังเผาผลาญดวงใจของมันอยู่ ทำให้มันดิ้นทุรนทุรายใหญ่อาละวาดฟาดงวง นะครับ จะฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้อะไรดีฟ้องเลยนะครับ เพราะ เอฟ ซี เราจะเป็น เอฟ ซี เราคนเฒ่าสองฝั่งโขงเออแล้วก็ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ก็คงจะไม่ว่าหรอกให้มันฟ้อง ดี นะครับเราจะได้เห็นว่าตัวจริงจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้คนที่เข้าไปด่ามันเนี่ย มันใครกันแน่มันใช่ เอฟ ซี เราไหมถ้าเป็น เอฟ ซี เราก็ช่วยไม่ได้เพราะ <coughs> ทั้งน้องทั้งทุกคนเนี่ยเนาะที่เกี่ยวข้องก็พูดอยู่แล้ว ว่า จะไปไอ้นั่นเขาเราอยู่ในส่วนของเราไป นะครับก็เตือนกันแล้ว อีกใจหนึ่งนี่แม่ ถ้าเป็นไปได้เนาะคนเฒ่าสองฝั่งโขงนี่ <laughs> อยากให้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายช่องที่ไลฟ์สด ไปติดตามไอ้ไอ้ อะไรล่ะเจ้าของ ตัวแทนหมู่บ้านให้สักหน่อย ไปไลฟ์สดแบบตามไปไลฟ์สดน้องเนี่ยเอามาเผยแพร่กันหน่อย อยากดู เอฟ ซี เขาว่ามันมากมายขนาดไหน <laughs> คนที่ไปติดตามดูเนี่ยไอ้เจ้าของร้อย ร้อยล้านวิวเหรอ ไม่เท่าไหร่วะ ร้อยล้านวิว เออ <laughs> โอ้ร้อยล้านนี่ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ เอาก็ช่วยไปตามหน่อยยูทูบเบอร์ใครก็ได้ไป หรือเราจะช่วยกันออกเงินคนละบาทคนละบาท <laughs> ให้ยูทูบเบอร์ไป <laughs> ให้ยูทูบเบอร์ไปตามไอ้เจ้าของไอ้ตัวแทนหมู่บ้านสักหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง เวลาที่เขาแสดงนี่ เอ่อ คนเข้ามาที่ไหนมากมายนะครับ ทำเงินให้วัดหรือไปตั้งบาปกรรมให้วัดที่จ้างไปก็ไม่รู้นะครับ เอาคลิปนี้ก็วันนี้วันว่างๆก็ให้น้องพักผ่อนเช้าก็คงจะไปโรงเรียน เราก็ทำหน้าที่ของเรา เอฟ ซี ที่ดีนะครับ ช่วยกันกดโหวตให้น้องก่อน กดฟรีนี่ทิ้งห่างๆไปเลย เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้โหวตเสียเงินเนี่ย <laughs> เขาเรียกอะไรแหละพรีเมียมอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าของคนอื่นเขาไปยังไงนะครับ และของเราก็ไม่รู้เป็นยังไง แต่เห็นแต่แม่ปุณว่าแม่ แม่ฮักจากต่างประเทศ หลายคนเลยให้ให้แม่ปุณลงไปกระหน่ำอยู่ในพรีเมียมอยู่นะครับโหวตพรีเมียมอยู่ ก็เขามีเงินมีทองก็กระหน่ำกันไป บางทีแบบคนเฒ่าสองฝั่งโขงนี่ก็เงินเดือนเจ็ดร้อยต่อเดือนนะครับ ก็ได้แต่โหวตฟรีนี่แหละ พวกเราก็ช่วยกันโหวตฟรีไป มันไม่เสียเงินเสียทองอะไร โหวตไม่เป็นไงลูกเต้ามันทำให้นะครับ ให้ลูกเต้ามันทำให้ โหวตกันเข้าไป แล้วก็ฝากกดติดตามคนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย แล้วก็ยังไงก็อย่าให้หมายศาลมาถึง <laughs> พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะ ภาวนาให้เขาฟ้องเลยครับ <laughs> เราจะได้รู้ตัวมันจะได้หยุดสักทีนี่ขนาดว่าลุงเปิ้ลมาเปิดโปงแล้ว เขาก็ยังไม่หยุดอีกเราก็เลยไม่รู้จะว่ายังไง เอาหิวแสงไงหิวไปปั้นเพลงใหม่ ก็โอเคคลิปนี้คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูแล้วมาติดตามก็ไปโหวตกันนะครับ และกดกระดิ่งให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย ก็ขอสวัสดีนะครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอกมาเล่นละครบทชีวิตเศร้า จากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางานทำ